สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพามารู้จักกับเหรียญแรกนาขวัญเป็นเหรียญพิธีมหามงคลของเรานะครับที่มีการจัดอยู่ในทุกๆปีนะครับด้านหน้าเนี่ยนะครับด้านหลังเนี่ยนะครับก็จะเป็นลักษณะของพิธีนะครับพิธีแรกนาขวัญนะครับปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ที่ระลึกชนิดราคาหนึ่งบาทเอาจริงๆนะเพื่อนๆเหรียญรุ่นนี้ผมเห็นแค่ชนิดราคาเดียวนะคือชนิดราคาหนึ่งบาท ชนิดราคาอื่นผมไม่เคยเห็นจริงนะหรือหรือหลายๆหรือท่านอื่นอาจจะเห็นนะครับก็ก็ลงให้ผมให้ผมชมหน่อยแต่เท่าที่ผมเก็บมาเนี่ยผมเห็นเป็นแค่ชนิดราคาหนึ่งบาทจริงๆอย่างเดียวเลยนะครับผมไม่เคยเห็นรุ่นอื่นที่ผมแนะนำรุ่นนี้ก็คือเป็นเหรียญปีลึกเป็นเหรียญพิธีดีนะครับแล้วก็การเช่าหานั้นอยู่หลักหน่วยหลักสิบเท่านั้นนะครับไม่เยอะนะครับเราเช่าหาง่ายขอบด้านข้างจะเป็นขอบฟันเฟืองแบบนี้แหละครับเพื่อนๆนะนี่ขอบฟันเฟืองแบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะส่องให้ดูซิว่าฟันเฟืองเป็นยังไงนะครับเนี่ยขอบฟันเฟืองขอบสตางค์เห็นไหมนี่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะเพื่อนๆนี่นะ อ่า นี่ถามว่ามีเก๊ไหมผมยังไม่เคยเจอเหรียญเก๊นะ ด้วยหนึ่งก็คือ คนเขาก็ไม่ไม่ไม่ค่อยจะไอ้นี่เท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยจะนิยมแล้วก็เป็นเหรียญย่อยๆซะด้วยนะครับเป็นเหรียญย่อยๆที่ไม่มีการเช่าหาแบบชัดแบบหวือหวาอืมใช้คำว่าหวือหวาไม่เหมือนหนึ่งบาทครุฑถ้าหนึ่งบาทครุฑเนี่ยมีการทำเก๊เพราะว่าหนึ่งคือเขามีการเช่าหาที่แบบ ครั้งละเยอะๆนะครับครั้งละเยอะๆแล้วมีการเช่าหาตลอดเลยทำให้เหรียญหนึ่งบาทครุฑเนี่ย อ่าเป็นที่นิยมแต่การแต่ อ่า การซื้อขายนะมันไม่ได้สูงมากนะครับถ้าพูดกันตามตรงอะนะเออนี่ นะครับ นี่นะครับแล้วก็ด้านหน้าของรัชกาลที่เก้าเหรียญรุ่นนี้เนี่ยเขาจะหาบล็อกไอ้นี้ด้วยนะบล็อกวงเดือนนะมีแบบเป็นวงเดือนนะเพื่อนๆเป็นเส้นวงเดือนวางนี่เต็มพื้นเหรียญเลยนะเพื่อนๆลองสังเกตดูนะใครมีเหรียญรุ่นนี้เยอะๆลองส่องดูก่อนนะครับถ้าเป็นบล็อกวงเดือนคมๆสวยๆเนี่ยหลักร้อยหลักพันเลยนะ เออเพราะว่ามันเป็นบล็อกหายากบล็อกวงเดือนเนี่ยหายากนะครับ มีทุกรุ่นนะหนึ่งบาทหนึ่งบาทครุฑก็มีนะที่เป็นบล็อกวงเดือนเนี่ยหลายพันนะ สวยๆแชมป์ๆอ่ะคนเข้าไปส่งเกรดไงพอเขาไปส่งเกรดผ่านปุ๊บเนี่ยโอ้โหเป็นอะไรที่แบบ คือมันมันเป็นที่น่าสะสมอ่ะมันหายากอ่ะนะบล็อกวงเดือนที่เป็นเส้นวงเดือนมันเป็นรอยกลึงจากการปั๊มอ่ะเป็นวงเดือนหลายๆเส้นอ่ะ ล้อมรอบอยู่ตรงพระพักตร์ท่านแบบนี้คือคือหายากจริงเนี่ยผมเคยเจอในเหรียญรุ่นนี้อยู่แต่ว่าของผมที่เจอไม่ไม่ค่อยคมเท่าไหร่แต่แต่พอเอียงเอียงพอมองเห็นนะครับ เอาละครับเพื่อนๆนี่นะครับการเช่าหาของเหรียญรุ่นนี้นะครับ ออกแบบพิมพ์ได้ก็ผมถือว่าสวยนะรุ่นนี้เราเป็นแบบพิมพ์ที่แบบ น่าสะสมอะนะครับการเช่าหาก็ไม่ได้มากนะครับเพื่อนๆใครที่เป็นนักสะสมมือใหม่ก็เริ่มจากรุ่นย่อยๆไปก่อนนะครับเพื่อนๆแล้วก็ค่อยศึกษาทีละระดับต่อไปนะครับ เพราะว่าตอนผมเข้ามาสะสมใหม่ๆเนี่ยผม ผมตามหาเหรียญหมุนเวียนนะพวกสิบบาทปีสี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สองไอ้ สี่สามเนี่ยสี่สี่พวกเนี้ยนะแล้วก็ห้าบาทปีสี่หกรุ่นย่อยๆเลยผมตามหาเนี่ยตามแรกตามอะไร แล้วก็เจอก็เจอเยอะนะเออแต่ก่อนเจอเยอะเดี๋ยวนี้ไม่เจอละโอกาสที่จะเจอห้าบาทปีสี่หกผมบอกเลยทุกวันนี้ยากนะครับ แต่ก่อนผมเจออยู่ ช่วง สี่ห้า ปีที่แล้วนะ ผมผมเคยได้อยู่ประมาณหกเหรียญอะจากการซื้อของแลกขายแลก ไปตลาดไปอะไรเงี้ยมีมีโอกาสเจอนะครับแต่ปัจจุบันนี่ผมมองว่า น่าจะยากถ้าใครเจอคือโชคดีจริงๆอ่ะนะครับ เออนี่เป็นอีกหนึ่งรุ่นครับ